พี่เขาจะมุ่งอย่างเดียวใช่ไหม
เออ
อ่าฮะ
วันนี้ทุกคนมาด้วยความรัก
ใช่ค่ะ
แฟนคลับบางท่านนะฮะหลายๆบ้านหลายๆชมรมเราเจอกันในโซเชียลใน เฟซบุ๊ก นะครับแต่วันนี้เรามาเจอกันที่ปอกุ้งเผาปิ่นเกล้านะครับหักกัน
ดีใจที่ทุกคนตั้งใจมาหา มารอตั้งแต่หกโมงเย็นก็มีนะคะ
ไหนวันนี้ใครมาเจอกันเป็นครั้งแรกบ้างครับ
นี่คือ
โอ้โห
ทีมงานแก๊งหมีแพนด้านะคะ
อ่าฮะ
ที่ไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะคะ
ไม่หลับไม่นอนกันเลยทีเดียว
คอยให้กำลังใจแล้วก็คอยลุ้นว่าบอสไปไหนซอไปไหนนะคะ
อ่าฮะ
โอ้โห กำลังใจ
ที่ไหนได้
ฮะ
เขาอยู่น้ำกันว่าจะโมจักที่ ถามบอสไปไหนซ้อมไปไหนเพิ่นอยู่น้ำกันมือนี่เพิ่นมือเพิ่นเว้นมือ
นอน นอน
อ๋อนอน
พี่ก็อยู่กับหนูเถอะ
พักผ่อนพักผ่อนพักผ่อน
เออ ในในช่วงนี้เดี๋ยวให้พี่ก๊อฟ
อ่าฮะ ครับผมเดี๋ยวขออนุญาต
ส่งมอบ ผลงานเพลงให้ทุกๆท่านได้
เดี๋ยวขออนุญาตให้
สักนิดหนึ่ง
น้องแอนแล้วก็พี่บอย นะครับ